ไปมื้อนี้เฮากะ มานาครูโหมด หากุญแจเข้าเรือนบ่พ้อเลยต้องแวะมาถามยาย มาหายายก่อนแล้วเรามาเบิ่งว่ายายมาหลกหญ้ายายว่ายายมาหลกหญ้า นี่เพิ่นปลูกข่าไว้ แม่นยายบ่บุ หลกหญ้าอยู่ผู้เดียวนะ เห็นแต่ห่มสวยๆ สีสันสีสัน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อนพี่น้องว่า แม่นยายบ่ โอ้เขาเพิ่นงามงาม อันนี้นาเพิ่นได้อเดี๋ยวว่ามันนาเจ้าของแล้วจ้ะนี่ ตรงนี้นาเพิ่น อันนี้นาเจ้าของหกแน่ เพิ่นนะพอก็ลูกแบกกันไป กวนกันดีเนาะ นี่ เนี่ยบัดนี้บางน้อยๆย่ำเขาแล้ว น่า มีห่วงบ่นี่แม่ <laughs> ตาทิมย่ายโลกหญ้าผู้เดียว เออนะ ไปกัน อันนี้หน้าเพิ่นนะเนาะแม่ <laughs> หน้าเพิ่น บ่ ยายถามมาออกมาหยัง มาเฝ้ามาเบิ่ง มาเบิ่งยายหลกหญ้าผู้เดียว นี่อ่ะมะนาวเดินไป อ่ะเดินไปเดินไป ไปช่วยยายไหม เพิ่นน่ะฟังจินตลาเพิ่นน่ะ
มาทำไม
เอาแม่คือว่าหลกหญ้า อ๋อสามเขายายสามเขาอ๋อมันยายสามเขา
มาทำไม หื
ไปช่วยยายไหม น้าไปซอยยายปะ
มาทำไม
เพราะว่าพอสิเขามาอยู่
ทำไม
นี่
ฮะ
เขามา
ทำไม
มานอน ร่มเย็นแล้วอ่ะ
นี่ไกลๆสิม้างทิ่มได้ว่าเฮ็ดแล้วสิม้างพร้อมได้เถียงหน้าบ้าน
<laughs> นี่ไกลๆทั้งนั้นเลย ว่าต้องตัดเราได้ เออ พ่อบอกว่าหัวจะควบยังแม่ลมมันเย็นกันนอนเฝ้าตัวพ่อว่า
Go away.
เออยายขึ้นนะนี่เอามึงยายสามเขามึงยายสามเขา อืม น่ะ เอาก็ลงไปสิลูก ลงไปเลย
Come on.
จะถอดรองเท้าถอดรองเท้าเออ ลงไปเลยอยากลงไร วันน่ะ
อืมขี่ตมนะลูก อยากเล่นใช่ไหม
น่ะบ่ได้มาซอยเด้
น่ะ
เขามาหาซื่อ
อยากเล่นใช่ไหม
ๆนั่น ยายสามเขายายลกหญ้าพร้อม อืม
เอาไหมนี่ เอาไหม
โอ้ อันนี้หน้าคนดำได้ไหมแม่นเนาะ อันนี้คนดำหน้าดำหน้า ดังเขามาซื่อๆได้กล้วยทอดมาลืมเอามาให้ไหมเจ้าเดี๋ยวแม่ก็สิขนไปเยอะหรอวะ
อยากเล่นใช่ไหม
อย่าไล่ไล่ ไปมาจากยายซื่อๆไปเฮาบัดนี้ ไปปลูกมะพร้าวต่อ ปลูกอยู่ข้างซ้านั่นแหละ
นั่น นั่น
อ่ามักคนต้นน่ะ ไปเฮาบ๊ายบายยาย
จะลกหงาไปน้ำสามไปน้ำ
อืม
จังแล้ว
แม่สิขึ้นไปเฮียนบ่เนี่ย
ว่ากระจิบเขากูเร็ว
อ๋อ โอ้ยอีกข้าวเดียวหนึง
เอ้าเดี๋ยวจะได้
สี่โมง
นั่นแหละสี่ห้าโมงแล้วไหม
สร้างเหรอ
เออเอาไปอีกแล้วน้อย
อันนี้อันอ่านใหม่ป่ะครับเนี่ย
ฮะ
ๆนาน
เนี่ยอ่านไหม
ไปเฮาไปปลูกมะพร้าวกับตาแล้ว มาหายายซื่อ
บอกเคยหมดเลยมันต้องออกมาออกมานอน
ๆนั่นเอาเบาซ่อนเลยไหม เอาแล้วก็เลย ยายบอกเออ
อ่ะ
<laughs> ฟ้าเฮาสีคานก็นี้
เฮ็ดเวียกปานคนเปีย
อย่าเด้อมันอยู่เด้ออยู่ในคลิปอ่ะ <laughs> ป่ะ ยายเผาตาแล้ว